สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารฟุตบอลไทยว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สำหรับทีมชาติไทยยุคใหม่ภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือแดนประดิบต่างเฟ้นหานักเตะที่เป็นลูกครึ่งที่ค้าแข้งอยู่ในยุโรปเพื่อเข้ามายกระดับทีมชาติไทย ปัจจุบันมีนักเตะลูกครึ่งหลายรายที่เล่นให้กับทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็นนิโคลัส มิเคลสัน โจนาธาน เข็มดี เบน เดวิส รวมถึงแพทริก กุสตัฟสัน ล่าสุดคนนี้มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทยต้องการแน่ รับแน่นรุกดีสไตล์ box to box สกอต คอนสเตเบิล แข้งลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์วัยเพียง สิบหก ปี ดีกรีทีมชาติสกอตแลนด์ ยู สิบเจ็ด ประเดิมสนามชุดใหญ่กับทีมดันดียูไนเต็ดทีมชั้นนำในลีกสกอตแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และครองสถิตินักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ สำหรับเจ้าหนูสกอต คอนสเตเบิลสามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นกองหลังตัวกลาง วิงแบ็ก รวมถึงกองกลางตัวรับ ปัจจุบันถูกดันขึ้นทีมชุดใหญ่ของทีมดันดียูไนเต็ดอย่างเต็มตัว มีสไตล์การเล่นที่ดุดัน box to box รูปร่างค่อนข้างใหญ่ เติมเกมรุกได้มัน และที่สำคัญออกบอลได้อย่างแม่นยำ และปัจจุบันมีหลายทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามจีบ หากไทยเราได้เจ้าหนูสกอต คอนสเตเบิลมาร่วมทีม คงจะแก้ไขปัญหาเกมรับได้อย่างแน่นอน แต่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวว่าจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยหรือไม่ สื่อจีนออกอาการหวั่นหนักผลงานทีมชาติตกต่ำ สื่อจีนรายงานว่าทีมชาติจีนผลงานตกต่ำ ย่ำแย่ที่สุดในรอบทศวรรษ ผลงานเป็นรองทีมชาติไทย ในรายงานได้ระบุว่าสถานการณ์ของทีมชาติจีนอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่มาก สวนทางกับผลงานของทีมชาติไทย หลังจากที่ทาง เอ เอฟ ซี ได้สรุปผลงานทีมในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม ปรากฏว่าทีมชาติจีนติดท็อปทีมอันดับโลกร่วงมากที่สุด อันดับโลกร่วงมากถึง เก้า อันดับก่อนการแข่งขันเอเชียคัพอันดับที่เจ็ดสิบเก้าของโลก หล่นมาอยู่อันดับที่ แปดสิบแปด ของโลกในปัจจุบัน ซึ่งผลงานสวนทางกับไทยที่ติดท็อปทีมอันดับโลกขยับมากที่สุดถึง สิบสอง อันดับจาก หนึ่งร้อยสิบสาม มารั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลก โดยสื่อจีนได้ระบุต่ออีกว่าผลงานของทีมชาติจีนที่ย่ำแย่เกิดจากหลายปัจจัย การฝึกซ้อมที่ไม่เหมาะสม การขาดความสามารถของผู้เล่น และไม่เข้าใจในเกม การที่ทีมชาติจีนล้มเหลวในศึกเอเชียคัพเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น และอาจจะส่งผลต่อการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสม หากปล่อยไว้แบบนี้ทีมชาติจีนอาจโดนไทยเบียดแย่งเข้ารอบสามในการแข่งขันคัดบอลโลกก็ได้ จับตาสถานการณ์ของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทย สื่อญี่ปุ่นได้เผยช็อตเพอร์มาติออสคอสโมกุนซือคนใหม่ของทีมอุระวะเรดไดมอนด์ได้เรียกตัวเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาไปคุยตัวต่อตัวพร้อมล่ามมิวและล่ามภาษาอังกฤษ โดยทางสื่อญี่ปุ่นได้จับภาพบรรยากาศที่ซีเรียสและจริงจัง โดยทางสื่อญี่ปุ่นได้คาดการณ์ว่าเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยกำลังถูกเพอร์มาติออสคอสโมติวเข้มด้านแท็กติกและวิธีการเล่นอย่างหนัก โดยซีซั่นนี้คงต้องลุ้นกันว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาจะได้รับโอกาสกับกุนซือคนใหม่มากแค่ไหน และเจ้าบุ๊กจะพาทีมไล่ล่าแชมป์จีลีกได้หรือไม่คงต้องลุ้นกัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลไทยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ